สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ E-Burmese Learning คอร์สเรียนออนไลน์ ภาษาพม่าเพื่อการสื่อสาร ผมครูแซมอัครวัฒน์ครับ สวัสดีครับ หัวข้อภาษาพม่าวันนี้ เราจะมาเรียนรู้คำว่าตอนนี้ เมื่อกี้ เมื่อตะกี้ หรือคำว่า အခု ခုနက အခုလေးတင် คำเหล่านี้ในภาษาพม่าจะใช้กันอย่างไรครับ เรามาดูตัวอย่างแบบ A กันก่อนนะครับ ตัวอย่างการใช้ အခု ตอนนี้ အခုဘာလိုချင်လဲ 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 อะไรที่ต้องการตอนนี้ หรือว่าตอนนี้ต้องการอะไร အခုဘာလိုချင်လဲ အခု အခုแปลว่าตอนนี้ บาแปลว่าอะไร โลชินคือต้องการ အခုဘာလိုချင်လဲ ตอนนี้ต้องการอะไร အခုဘယ်မှာလဲ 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 ตอนนี้อยู่ที่ไหน ตอนนี้อยู่ที่ไหน အခုแปลว่าตอนนี้ ဘယ်မှာလဲ ที่ไหน อยู่ที่ไหน အခုဘယ်မှာလဲ ตอนนี้อยู่ที่ไหน အခုပြန်တော့မလို့အခုပြန်တော့မလို့အခုပြန်တော့မလို့กำลังจะกลับตอนนี้กำลังจะกลับตอนนี้အခုแปลว่าตอนนี้ပြန်တော့မလို့คำว่ามะโลแปลว่ากำลังจะပြန်တော့မလို့ก็คือกำลังจะกลับအခုပြန်တော့မလို့กำลังจะกลับตอนนี้အခုအားလားအခုအားလားအခုအားလားตอนนี้ว่างไหมตอนนี้ว่างไหมအခုแปลว่าตอนนี้อาลาหรือว่าอาตลาว่างไหมအခုအားလားตอนนี้ว่างไหมအခုအလုပ်ရှုပ်နေတယ်အခုအလုပ်ရှုပ်နေတယ်အခုအလုပ်ရှုပ်နေတယ်ตอนนี้ไม่ว่างหรือว่าตอนนี้งานยุ่งအခုแปลว่าตอนนี้အလုပ်แปลว่างานရှုပ်แปลว่ายุ่งเนคือกำลังตอนนี้งานกำลังยุ่งตอนนี้กำลังงานยุ่งအခုအလုပ်ရှုပ်နေတယ်เรามาดูตัวอย่างแบบ B กันนะครับตัวอย่างการใช้ခုနကအခုလေးတင်เมื่อกี้หรือว่าเมื่อตะกี้ခုနကဘာမှာထားလဲခုနကဘာမှာထားလဲခုနကဘာမှာထားလဲเมื่อกี้สั่งอะไรไว้เมื่อกี้สั่งอะไรไว้เมื่อกี้สั่งอะไรไว้นะ ခုနကဘာပြောတာလဲခုနကဘာပြောတာလဲခုနကဘာပြောတာလဲเมื่อกี้พูดอะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะခုနကเมื่อกี้ဘာပြောတာလဲพูดอะไรคำว่าบาแปลว่าอะไรပြောคือพูดဘာပြောတာလဲพูดอะไรခုနကဘာပြောတာလဲเมื่อกี้พูดอะไรนะအခုလေးတင်ပဲရောက်တယ်အခုလေးတင်ပဲရောက်တယ်အခုလေးတင်ပဲရောက်တယ်เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เพิ่งมาถึงเมื่อกี้အခုလေးတင်แปลว่าเมื่อกี้หรือเมื่อตะกี้ရောက်แปลว่าถึงအခုလေးတင်ပဲရောက်တယ်เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เพิ่งมาถึงเมื่อตะกี้นี้အခုလေးတင်ပဲရောက်တယ်အခုလေးတင်ပဲဖုန်းခေါ်တယ်အခုလေးတင်သူ့ကိုဖုန်းခေါ်တယ်အခုလေးတင်သူ့ကိုဖုန်းခေါ်တယ်เพิ่งโทรหาเขาเมื่อตะกี้เพิ่งโทรหาเขาเมื่อตะกี้အခုလေးတင်แปลว่าเมื่อตะกี้ဖုန်းခေါ်တယ်ဖုန်းခေါ်แปลว่าโทรศัพท์အခုလေးတင်เมื่อตะกี้သူ့ကိုเขาဖုန်းခေါ်တယ်โทรศัพท์အခုလေးတင်ပဲသူ့ကိုဖုန်းခေါ်တယ်เพิ่งโทรหาเขาเมื่อตะกี้เรามาดูตัวอย่างแบบ C กันนะครับตัวอย่างการใช้คณะคณะเนคณะคณะสักครู่บ่อยๆประเดียว ခဏလေးနားပါရစေခဏလေးနားပါရစေခဏလေးနားပါရစေขอพักแป๊บหนึ่งขอพักแป๊บหนึ่งครับขอพักแป๊บหนึ่งครับခဏလေးแป๊บหนึ่งနားပါရစေขอพักคำว่านาแปลว่าพักခဏလေးနားပါရစေขอพักแป๊บหนึ่งခဏစောင့်ပါခဏစောင့်ပါခဏစောင့်ပါรอสักครู่รอสักครู่ครับခဏแปลว่าสักครู่စောင့်แปลว่ารอခဏစောင့်ပါรอสักครู่ခဏနေပြန်လာမယ်ခဏနေပြန်လာမယ်ခဏနေပြန်လာမယ်เดี๋ยวจะกลับมาเดี๋ยวกลับมาခဏနေเดี๋ยวခဏနေပြန်လာမယ်เดี๋ยวจะกลับมาခဏနေဖုန်းပြန်ခေါ်မယ်ခဏနေဖုန်းပြန်ခေါ်မယ်ခဏနေဖုန်းပြန်ခေါ်မယ်เดี๋ยวจะโทรกลับเดี๋ยวจะโทรกลับခဏခဏလာပါခဏခဏလာပါခဏခဏလာပါกรุณามาบ่อยๆกรุณามาบ่อยๆမကြာခဏကြားရတယ်မကြာခဏကြားရတယ်မကြာခဏကြားရတယ်ได้ยินบ่อยๆฉันได้ยินบ่อยๆ